ตลาดนักเตะเดือนมกราคมกำลังจะมาแล้วนะครับ ซึ่งหลาย ๆ ครั้งเนี่ยมันเป็นจุดเปลี่ยนของฤดูกาลได้เลย
ใช่ค่ะ
จากข้อมูลที่เราได้มาเจาะลึกกันสำหรับลิเวอร์พูลปี 2025 เนี่ย คือมันชัดมากว่ามี 3 ตำแหน่งที่ต้องการการอัปเกรดด่วน ๆ เลย
อืม
เพื่อเปลี่ยนเกมที่มันสูสีสูสีให้เป็นชัยชนะให้ได้ ก็จะมีเซนเตอร์แบ็กปีก แล้วก็มิดฟิลด์ตัวรับ วันนี้เราจะมาไล่ดู 5 ตัวเลือกที่น่าสนใจมาก ๆ กัน
คือประเด็นที่น่าสนใจของการซื้อขายเดือนมกราคมเนี่ยนะคะ มันต่างจากช่วงซัมเมอร์เลยนะ
ครับ ยังไงครับ
มันไม่ใช่แค่การเสริมทัพเพื่ออนาคต แต่เป็นการหา solution มาแก้ปัญหาที่ทีมเจออยู่ตอนนี้เลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแท็กติกหรือความเหนื่อยล้า ซึ่งทั้ง 5 คนที่เราจะคุยกันเนี่ย ก็เสนอทางแก้ที่แตกต่างกันไปเลยค่ะ
โอเคครับ งั้นมาเริ่มกันที่คนแรกเลย ชื่อที่โดดขึ้นมาในข้อมูลคือวิลฟริดซินโก เขาให้คำนิยามว่าดีลที่แก้ 3 ปัญหาในคนเดียว คำนี้มันหมายความว่ายังไงครับ
มันคือความยืดหยุ่นทางแท็กติกล้วนๆเลยค่ะ คือเขาสามารถเล่นได้ทั้งแบ็คขวา แล้วก็ขยับเข้ามายืนเซนเตอร์แบ็คฝั่งขวาได้แบบคุณภาพไม่ตกเลย
อ๋อ
หรืออาจจะดันเข้าไปเล่นกลางได้โดยที่ไม่ต้องกังวลเกมรับข้างหลังมาก
ครับครับ
แต่จุดที่สำคัญกว่านั้นคือเรื่องร่างกายของเขาเลยค่ะ สูง1เมตร90 เมตร แต่มีความเร็วสูงสุดในแชมเปี้ยนส์ลีกถึง 34.51 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
โอ้เร็วมาก
เร็วมากค่ะ ความเร็วระดับนี้แหละคือคำตอบของเกมรับดันสูง ที่เรามักจะโดนคู่แข่งโยนบอลยาวข้ามแผงหลังโจมตี
อ๋อ คือเอามาวิ่งไล่กวดโดยเฉพาะเลย
ใช่ค่ะ เขาจัดการตรงนั้นได้หมดเลย
เข้าใจเลยครับ นั่นคือฝั่งขวา แต่ใน list นี้ก็มีชื่อของแอนโทนีโรบินสันด้วยนะครับ เอ๊ะ แต่ฝั่งซ้ายเราก็มีทั้งร็อบโบทั้งเคอร์เกเซอยู่แล้ว ทำไมเขายังเป็นเป้าหมายที่น่าสนใจอีกล่ะครับ
คำตอบมันอยู่ในคำว่าพลังงานค่ะ
พลังงาน
ใช่ค่ะ โรเบอร์สันตอนนี้ก็อายุ 31 แล้ว การจะให้เขาวิ่งขึ้นสุดลงสุดทุก 3 วันในช่วงโปรแกรมถี่ๆเนี่ยมันเป็นไปได้ยากขึ้นเรื่อยๆ
จริงครับ สิ่งที่โรบินสันให้ได้คือการวิ่ง sprint แบบที่ไม่หมดในนาทีที่ 70 ซึ่งเป็นช่วงที่เกมตัดสินกันพอดี แล้วสถิติ 10 แอสซิสต์ในฤดูกาลนี้ก็ไม่ใช่เรื่องฟลุกนะคะ มันบอกว่าถึงจะวิ่งเยอะแค่ไหน แต่คุณภาพการเปิดบอลจังหวะสุดท้ายเนี่ยยังอยู่ครบ
อ๋อ คือเป็นเหมือนม้าด่วน เอาไว้เจาะพวกทีมที่มาตั้งรับลึกๆ หรือที่เรียกกันว่ารถบัส
ถูกต้องเลยครับ เขาคืออาวุธชั้นดีเลย
เข้าใจแล้วค่ะ คือการเติมพลังจากริมเส้น แต่หลายข้อมูลก็ชี้ว่าปัญหาจริง ๆ มันอาจจะอยู่ตรงกลางสนาม ที่ยังขาดตัวตัดเกมดีๆ ก่อนบอลจะถึงกองหลัง
ซึ่งก็นำเรามาสู่ชื่อของเอเดเรสันจากอตาลันตา โปรไฟล์เขาดูเป็นมิดฟิลด์ตัวรับพันธุ์แท้เลย เขาจะเข้ามาช่วยตรงไหนได้บ้างครับ
เขาคือคนที่จะเข้ามาทำให้แผงมิดฟิลด์มีความนิ่งค่ะ
ความนิ่ง
สไตล์ของเขาเรียบง่ายมากเลยนะ คือเชื่อมเกมแล้วก็ป้องกัน ลองนึกภาพตามนะคะ เวลาเราโดนสวนกลับเร็วๆ แล้วคู่แข่งวิ่งทะลุจากกลางมาถึงหน้าเขตโทษได้ง่าย
อ่าฮะ เห็นภาพเลยครับ ตัวสกรีนให้แผงหลังอีกชั้นหนึ่ง
ๆ ใช่ค่ะ การมีเขาอยู่เนี่ยจะทำให้พวกแม็กอลิสเตอร์หรือโซบอสไลกล้าเสี่ยงพาบอลขึ้นหน้ามากขึ้น โดยที่ไม่ต้องพะวงหลังมากเกินไป
โอ้โห น่าสนใจมากครับ คือไม่ได้ช่วยแค่เกมรับ แต่ปลดล็อกเกมรุกคนอื่นด้วย พอพูดถึงเกมรุก อีกชื่อที่น่าตื่นเต้นในลิสต์นี้คือ อองตวนเซเมนโย
อืม คนนี้ก็น่าสนใจ
ได้ฉายาว่าปีกจอมปั่นป่วนด้วย แล้วดีลนี้ดูเป็นไปได้สูงเพราะมีค่าฉีกสัญญา อะไรคือความปั่นป่วนที่ว่าครับ
ความปั่นป่วนของเขาคือ ความคาดเดาไม่ได้เลยค่ะ
ครับ
เขาสร้างอันตรายได้หลายรูปแบบมาก ทั้งเลี้ยงจี้เข้าเขตโทษ หาจังหวะยิงเองก็ได้ หรือเรียกฟาวล์ก็เก่ง การมีผู้เล่นแบบนี้ในสนามเนี่ย มันจะบีบให้กองหลังคู่แข่งต้องถอยลึกกว่าปกติไปอีก 5-10 หลาเลยนะ
อ๋อ เพื่อปิดพื้นที่เขา
ใช่ค่ะ แล้วช่องว่างตรงนั้นแหละที่จะเปิดโอกาสให้ผู้เล่นแดนกลางของเรามีเวลาเล่นมากขึ้น แถมยังเป็นคนที่ขยันวิ่งไล่บอลซึ่งมันเข้ากับสไตล์ของทีมพอดี
ฟังดูแล้วแต่ละคนก็เข้ามาแก้ปัญหาคนละจุดกันไปเลยนะครับ แต่ชื่อที่ถูกยกให้เป็นอันดับหนึ่ง และในข้อมูลถึงกับใช้คำว่าเป็นการเซ็นสัญญาที่ชัดเจนที่สุดในการกอบกู้ฤดูกาล
อืม
คือมาร์คเกฮีคำนี้มันแรงมากนะครับ เขามีดีอะไรขนาดนั้น
ส่วนตัวคิดว่ามันสมเหตุสมผลนะคะ เพราะปัญหาใหญ่สุดที่เราเห็นบ่อยๆ เลย คือการเสียประตูง่ายๆ ในช่วงที่ทีมเริ่มล้า หรือมีการหมุนเวียนผู้เล่น
ครับ อันนี้เห็นด้วยเลย
พอขาดเซนเตอร์แบ็กตัวหลักไปสักคน คุณภาพเกมรับก็ยวบลงไปเลย ประกอบกับสถานการณ์สัญญาของโกนาแต้ที่ยังไม่คืบหน้า แล้วดาวรุ่งอย่างเลวนี้ก็เจ็บยาวไปอีก
ครับ
การได้เกฮีเข้ามามันเลยไม่ใช่แค่การเพิ่มจำนวน แต่เป็นการการันตีคุณภาพเลย เขาพิสูจน์ตัวเองในพรีเมียร์ลีกมาแล้วจำเกมที่พาเลสเจอแมนซิตี้ได้ไหมคะ
จำได้ครับ
นิ่งแบบนี้แหละที่ทีมต้องการเพื่อปิดเกมใหญ่ ๆ ให้ได้
ฟังดูแล้วทั้ง 5 คนนี้มีโปรไฟล์ที่น่าสนใจและตอบโจทย์ทีมในมุมที่แตกต่างกันจริง
ใช่ค่ะ เป้าหมายพวกนี้ไม่ใช่แค่การซื้อผู้เล่นนะ แต่มันคือการเลือกทางออกทางแท็กติกที่ทีมต้องการมากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นความแข็งแกร่งในแนวรับจากเกฮี ความสมดุลแดนกลางจากเอเดอร์สัน พลังงานริมเส้นของโรบินสัน หรือความคาดเดาไม่ได้ในเกมรุกจากเซเมนโย
ๆ ซึ่งนั่นก็เป็นคำถามที่น่าคิดทิ้งท้ายไว้นะครับว่า การตัดสินใจในตลาดซื้อขายครั้งนี้ มันไม่ใช่แค่การเลือกว่าจะซื้อใคร แต่มันคือการกำหนดตัวตนของทีมในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลเลย ว่าจะเดินหน้าด้วยแนวทางไหน จะเน้นความเหนียวแน่นในเกมรับเพื่อเก็บผลการแข่งขัน หรือว่าจะเติมความจัดจ้านในเกมรุกเพื่อข่มขวัญคู่แข่งต่อไป